สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ วันนี้คมพันธุ์จะทำปลานิลราดพริกค่ะ เอาให้ช่ำๆเลยค่ะ ให้อิ่มกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีปลาดุกผัดพริกแกงอีกเมนูหนึ่งค่ะ เป็นเมนูที่ ครอบครัวชื่นชอบนะคะ แล้วก็ FC ก็เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เยอะมากเลยค่ะคมพันธุ์ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะสองเมนูเด็ดค่ะ ก็คือปลานิลราดพริก แล้วก็ปลาดุกผัดพริกแกงค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ตอนนี้คมพันธุ์กำลังทอดปลานิลค่ะ ทอดเสร็จหนึ่งตัวแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวที่สองค่ะ ทอดปลานิลเสร็จคมพันธุ์ก็จะทอดปลาดุกต่อเลยค่ะทำสองเมนูค่ะ ให้ FC ดูวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ การทอดปลานะคะคมพันธุ์ก็จะใช้แป้ง ทอดกรอบนะคะ ผสมกับน้ำมันก่อนนะโรยน้ำมันประมาณครึ่งช้อนค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำมันไม่มีกลิ่น แล้วก็ ทำให้การทอดปลาของเรากรอบ แล้วปลาก็คลุกแป้งทอดกรอบบางๆนะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะค่ะ แล้วจะให้ปลากรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ จะทำให้อร่อยมากเลยค่ะ เป็นเคล็ดลับนะคะที่ ทำให้ปลาน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คมพันธุ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัย พบกับความปลอดภัยแล้วก็ความโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาลค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ ทอดค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ สองตัวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำน้ำราดมาราดนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ นี่คมพันธุ์จะทำปลาราดพริกค่ะ มีน้ำตาลค่ะ มีพริกกระเทียมค่ะตะไคร้ นะคะ แล้วก็มีพริกแกงค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาวน้ำปลาผงนัวไปช้อนค่ะ มาดูเลยค่ะ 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 แล้วก็ผสมพริกแกงค่ะ ลงไปนิดนึง ผสมพริกแกงลงไปค่ะคั่วด้วยค่ะพี่น้องคั่วคั่วคั่ว คั่วกับน้ำมันไปช้อน ใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะ ขออภัยค่ะ คั่วหอมเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะปึ๊บ <coughs> ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปเลยค่ะ เพิ่มน้ำอีกนิดนึงค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ผงนัวน้ำปลา ขอไปค่ะน้ำมะนาวค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยว <coughs> ให้เหนียวเลยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ได้กลิ่นพริกแล้วก็ ชุนค่ะพี่น้อง เพิ่มน้ำตาลลงไปอีก1 ทัพพีค่ะ เคี่ยวไปเลยค่ะเคี่ยวต่อไปเลยใช้ไฟอ่อนค่ะใช้ไฟกลางค่ะเคี่ยวไฟกลางนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ไฟกลางเคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวให้เหนียวค่ะ
เอาไข่สองอันเปียงขายทิ้งเลย
ไปกันเถอะ ได้น้ำลายแล้ว
ไปอาบน้ำได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ พริกข่าตะไคร้กระเทียมก็ผสมกับพริกแกงด้วยค่ะ เพิ่มเกลืออีกนิดนึง เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะเคี่ยวให้เหนียวๆค่ะ
ปลาทูทิ้งเลย ของบ้านหมดปลาทูได้ยัง เอาไว้น้อย ปลาทิ้งไว้ เนี่ย
เคี่ยวให้เหนียวค่ะ เคี่ยวให้เขาเหนียว
มาเรามานะ
ปั๊บ เคี่ยวให้เหนียวสักหน่อยนึง ให้อร่อยอร่อยค่ะ
ไปอาบแล้วก็นอนได้เลย เพราะว่ากินข้าวแล้ว ไป
ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ให้เขาเหนียวประมาณนี้ค่ะ โอเคเลยค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะ ทีนี้ก็จะนำไปราดตัวปลาเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะ
แกเขาไหมให้นาง
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องยกเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ก็จะราดตัวปลาเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
ร้านไหน
ราดตัวปลาเลยค่ะ
นี่เราจะเป็น
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องครูอำพันธ์ค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ขนาดกินก็
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะใส่ในถ้วย เผื่อมีคนอยากจิ้มเพิ่ม ป๊าบนี่ค่ะ ก็จะใส่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มเติม
ที่ว่าหนาวหนาวเลยหนาวนี้เขาว่ามือหนาวนอนเลยจัง
นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะอันนี้จะเป็นปลานิลนะคะ ปลานิลราดพริกจะสวยงามเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ตัวใหญ่ให้เห็น ตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ
สีเท่านึงกลับบ้านแล้วเด้อ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้โห สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ ปลานิลราดพริกค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม เสร็จแล้วค่ะ ปลานิลราดพริกค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะสวยสวยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะสุดยอดเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะวันนี้ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ